สวัสดีเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมฟุก จะมารีวิว เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าทรงน้ำมันนะครับ ซึ่งสั่งมาในช่วงโปร 9 เดือน 9 นะครับ ตัวนี้ เป็นยี่ห้อ NAKITA นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ นี่นะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆกัน สินค้านะครับที่ส่งมาก็ หลุดออกบ้างนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวจานใส่เอ็นนะครับ แล้วชุดนี้นะครับจะแถม ใบมีดแบบ ใบตัดหญ้านะฮะ ของ NAKITA นะครับ ตัวนี้10 นิ้ว 40 ฟันนะครับ แถมมา 3 ใบนะครับ เป็นแบบวงเดือนนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เซตนี้ผมสั่งมาแบบ 4 ก้อนเลยนะครับ นี่ แบบนี้ มีเครื่องมือประกอบนะฮะ แท่นชาร์จ สายสะพาย บางใบนะครับ ตัวนี้เป็น ใบมีดแบบ ทรงมะละกอนะฮะ มาดูตัวเครื่องกันนะครับ ว้าว ตัวเครื่องหนักประมาณ 3 กิโลกว่านะครับ ตอนนี้ ยังไม่ได้ประกอบนะครับ สินค้าภายในกล่องนะครับ ก็มี เดี๋ยวให้ดู นี่ มีประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค อันดับแรกนะครับ ผมจะประกอบตัวแฮนด์กริปก่อนนะครับ แฮนด์จับ แบบนี้นะฮะ โดยเขามีเครื่องมือมาให้นะครับ แน่นมาก แน่นมากครับ โอ้คันมันแน่นมากเลย ตรงนี้เป็น มือขวา สองข้างนี้แยกกันนะฮะทำให้เรา
เอ๊ะมันไม่เหมือนกันเนาะ
ทำให้เราปรับได้ใช่ แบบนี้จะทำให้ไม่เมื่อยนะฮะพายแล้วนะฮะ
อ๋อ
ต้องดูองศาของมันอีกที มาใส่ตัวบังใบนะครับเพื่อกันเศษหญ้านะครับ ตัวนี้
กันกระเด็น
ครับ ในชุดนะครับเขาก็จะมีตัว ใบมีดสำหรับตัดเอ็นตัดหญ้าไว้ให้ด้วยนะครับเอาไว้ใส่ตรงนี้นะครับ ผมจะพยายามใช้อุปกรณ์ที่มีในกล่องนะครับทั้งที่ มีของครบอยู่แล้วนะฮะ ที่เห็นนี่คือเหงื่อทั้งนั้นนะ กะระยะครับใบมีดก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ
ไอ้บางใบนี่สำคัญนะ
น็อตตัวนี้นะครับจะเป็นตัวอัดจระบีนะครับ นี่นะครับ เวลาใส่นะให้ดูลูกศรเขานะครับ ก็คือใส่ไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะอัดจระบีเข้าไปในรูนี้นะครับ วิธีประกอบใบมีดนะครับอันดับแรกนะครับให้ ใส่ จระบีนะครับเข้าไปในชุดเกียร์ก่อนนะครับแล้วก็ ขันตัวล็อกนะครับเพื่อที่จะล็อกใบมีดนะครับ จากนั้นใส่ใบมีดนะครับ วางลงไปให้ตามลูกศรแบบนี้นะฮะ ใช่นะฮะ แล้วก็ ตัวครอบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวกันพันหญ้าพันนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปเป็นเกลียวซ้ายนะครับ แบบนี้ ให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาตัว ล็อกใบออกนะครับทีนี้เรามา ใส่ สายสะพายนะ สายสะพายสามารถปรับได้นะครับตรงนี้ เขาก็ทำแบบง่ายๆเลยล็อก เดี๋ยวลองไปปรับดูนะฮะแบตเตอรี่นะครับ ผมได้มา นี่นะครับนี่คือตัวแบตเตอรี่ของมัน
โอ้ แบตมันใหญ่นะ
ใช่ฮะแล้วก็มีปุ่มเช็คด้วยนะครับ นี่ ปุ่มเช็คอยู่ด้านนี้นะครับ เราจะสามารถดูได้ว่า แบตมัน มี จำนวนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะฮะ มีไฟบอก เป็นแบต 4 แอมป์นะครับ ตัวนี้สามารถ ใส่ นี่นะฮะ ใส่แบตของ MAKITA ได้ด้วยนะครับโอเค ทีนี้ผมจะลองกดดูนะครับ
โอ้
ว้าว
ยอดยอด
เสียงน่าลองครับ
สุดยอด
โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองกันดูนะครับ ตรงนี้ใช้แบต3คู่ครับ ผมซื้อแบตสำรองมาเพิ่มอีกคู่หนึ่งแล้วก็ โปรเขาตอนสั่งมันได้มา4ก้อน อันนี้มาเก็บงานตอนเย็น ยังเหลืออีก ใกล้จะมืดแล้ว น้ำแฉะนะครับนี่ น้ำแฉะหญ้าเหนียวนะฮะ ความคงทนของแบตนะครับผมสรุปให้เลยนะฮะตัวนี้ใช้ได้แทนเครื่องน้ำมันแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะฮะ ต้องใช้ตัวนี้ แต่นะครับ ต้องใช้ใบตัดดีๆนะครับ ผมลอง ใบเอ็นใบ วงเดือน ใบปังตอใบ อะไรใบคมแฝกนะฮะแล้วตอนนี้ลองใช้ใบแบบไอ้6แฉกแบบนี้ นะฮะรู้สึกว่าใบ6แฉกอ่ะจะ สิ้นเปลืองแบตเตอรี่น้อยที่สุดนะครับ ส่วนไอเอ็นตัดหญ้าก็จะตัดหญ้าที่สวนผมไม่ขาดนะครับผมก็เลย ไม่ได้ใช้ตัดเอาไปเลยตรงนั้น นี่นะ ส่วนไอตัวปังตอนะครับตัดดีครับ แต่ต้องรับให้คมกริบนะครับแล้วก็จะเปลืองแบต หน่อยนึงส่วนวงเดือนนั้นก็ดีครับ ก็แต่ฟันมันจะหักเร็วนะฮะในกรณีที่เจอโดนก้อนหินอะไรพวกนี้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังสั่งแบบฟันหนามาลองดูวงเดือนฟันหนานะครับ ก็น่าจะ พอๆกับตัว ไอ้6แฉกนี้6แฉกนี้ที่จริงซื้อมา60กว่าบาทนะครับก็ ไม่มีคมด้วยซ้ำนะครับคมเขา ส่วนคมมันประมาณ1มิลนะครับที่ไม่มีคมนะครับอันนี้ยังไม่ได้รับเลยก็คือแกะกล่องมาก็ ลองใส่เลยก็ได้แบบนี้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ทำให้แบตอืดด้วย นะ นี่นะครับเป็นแบตลูกที่มันขึ้นว่าหมดนะครับผมก็งงเหมือนกัน หรือว่ามันเป็น อะไรอะผมใช้หนักไปติดต่อกันนะครับ มากดดูนะเพื่อนๆแบตยัง มันเหลือ อันนี้คือคู่ที่ใช้ไปตอนแรกนะครับ มันเป็นแบบนี้เนี่ย ส่วนไอ้คู่นี้นะ ถอดมาเลย นี่นะฮะ อันนี้คือคู่ที่เพิ่งหมดไปเมื่อกี้เรามาดู เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย แล้วคู่นี้ก็มันจะเหลือไฟอยู่คู่หนึ่ง อยู่คู่ละลูก นะฮะ งงมากนะครับ ผมก็นึกว่ามันใช้ไม่ได้นานแต่ที่จริงมันนานนะครับอยู่ที่ใบมีดล้วนๆเลย นะ นี่ก็ ตอนนี้กี่โมงละ
18 นาฬิกา
6 โมงตรงนะครับหน้าใกล้หน้าหนาวแล้วปลายตุลานะครับ24 ตุลานะครับอันนี้ก็ พ่อปั่นนะครับพ่อตา กำลังเอาขอบหญ้าอยู่ นะก็ ใช้ดีจริงๆตัวนี้นะครับ ตอนแรกก็ใช้เป็นเครื่องน้ำมันนะครับมัน ทั้งหนักเหม็นนะครับหนักเหม็น มลพิษทางเสียงอีกนะครับเสียงดังมาก แล้วก็ ความร้อนนะครับหลายอย่างเลยผมว่า เปลี่ยนมาแบบนี้ผมแฮปปี้มากเลยตอนนี้ผมชอบการตัดหญ้าขึ้นเยอะเลยฮะ โอเค ก็ ปักมา นี่นะครับ ก็ ให้ดูกันเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้หลังจากที่ใช้งานมาแล้ว เดือนหนึ่งนะครับ ก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับนี่ ตรงนี้มันรูดออกมานะครับตรงมือจับนี่ครับกาวมันไม่ดีนะฮะ ส่วนด้านนี้จะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างนี้นะฮะอันนี้ข้อเสียนะ ข้อเสียมีอะไรอีก ก็ ไม่มีส่วนตัวนี้ของเดิมเขาให้มามันสายมันเล็กนะครับผมก็ซื้อตัวนี้50 กว่าบาท เป็นแบบหนาๆนุ่มๆนะครับซึ่งที่จริงไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ มันก็ใช้ได้นะเพราะว่าเครื่องมันเบาดูผมสามารถถือได้ด้วย อันนี้ไม่ได้ใส่แบตเตอรี่2 นิ้วนะครับ มันเบาจริงๆนะฮะ ก็ขอจบคลิปรีวิวนะครับ เครื่องตัดหญ้าทรงเครื่องน้ำมันนะครับนาริตะ นะครับ รุ่น อะไรวะ นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้แล้วกันนะครับรุ่นจำรุ่นไม่ได้นะครับก็ ใช้แบตตัวนี้รับรองว่าโอเคคุ้มนะครับดีกว่าเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเยอะเลยนะครับผมแฮปปี้มากชอบการตัดหญ้าแล้วตอนนี้บ๊ายบาย คลิปนี้